เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนเขาถึงสร้างฐานะได้เร็วมากนะคะชีวิตเขาเนี่ยค่ะรวยแบบก้าวกระโดดนะอยากเล่าเรื่องผู้ชายคนหนึ่งให้ฟังค่ะคือน้องคนนี้ค่ะเขามีบ้านอยู่หลังหนึ่งอยู่กับแฟนเขานะแล้วเขาก็คิดว่าเอ๊ะบ้านหลังเนี้ยนะคะซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่อยู่ค่ะเขาก็ดูว่ามันแบบว่ามีประโยชน์ในการที่เขาจะอยู่เนี่ยน้อยมากเพราะว่าอยู่กับแฟนสองคนเนอะเขาก็เลยวางแผนค่ะว่าเอาบ้านหลังที่เขาอยู่เนี่ยนะไปให้คนอื่นเช่าค่ะแล้วตัวเขาเองก็ไปเช่านะคะห้องเล็กๆห้องหนึ่งอยู่สองคนกับแฟนทำงานนะคะแล้วสิ่งที่ได้ขึ้นก็คือว่าใกล้ที่ทำงานเขาด้วยค่ะคือได้ความสะดวกสบายด้วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยนะ แล้วรู้ไหมคะว่าบ้านหลังที่เขาให้เช่าเนี่ยราคาเท่าไหร่ เดือนละ 30,000 บาทค่ะนะในขณะเดียวกันค่ะห้องเช่าที่เขาไปเช่าอยู่นะคะราคามูลค่าแค่เท่าไหร่คะ 5,000 10,000 15,000 หรือ 20,000 คะเพื่อนๆลองทายดูค่ะอ่ะแม่เอ็มเฉลยให้ฟังเลยนะคะเขาเช่าอยู่เดือนละ 5,000 บาทค่ะแถมนะคะการเดินทางต่างๆก็ประหยัดอีกค่ะเพราะว่าใกล้ที่ทำงานนะอันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนลูกๆหลายๆคนค่ะที่อยากจะเพิ่มรายได้ตัวเองนะแล้วก็อาจจะมีทรัพย์สินนะสินทรัพย์อยู่นะคะก็สามารถที่จะใช้วิธีแบบนี้ด้วยนะได้2เด้งเลยนะคะได้ค่าเช่าที่เหลือเดือนละ 25,000 บาทและก็ยังได้เวลาคืนมาเพราะว่าที่เช่าอยู่นะคะใกล้ที่ทำงานและแถมนะคะประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีกเลยจ้านะคะที่ทำได้นะลองเอาไปทำดูจ้ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามแม่เอ็มนะ